Gospel of John, fourteenth chapter, verse sixteen through eighteen. And I will pray the Father, he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knows him. But ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. I will not leave you comfortless. I will come to you.
ดรเดวิด ยองกีโช เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ในเขตอุนจูกอน ปัจจุบันอยู่ในเมืองฮอยซัน ดรโชเป็นบุตรของโชดูชอน มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน ผู้ชาย ห้า คน และผู้หญิงอีก สี่ คน มีคิมบ็อกซองเป็นพี่ชายคนโต ดรโชจบมัธยมต้นด้วยเกียรตินิยม แต่เนื่องจากธุรกิจทำถุงมือและถุงเท้าของคุณพ่อล้มละลาย ดรโชจึงไม่มีเงินเรียนต่อ จากนั้นได้ไปสมัครเข้าเรียนเกี่ยวกับการค้าขายในโรงเรียนมัธยมสายอาชีพที่ไม่แพงนัก และเรียนภาษาอังกฤษจากกลุ่มทหารอเมริกันที่ไปเตร็ดเตร่ผูกมิตรด้วย ดรโชมีความเข้าใจและความเชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษอย่างรวดเร็ว และได้ทำงานเป็นล่ามแปลภาษาให้กับผู้บัญชาการในฐานทัพนั้น และยังเป็นล่ามให้กับครูใหญ่ในโรงเรียนอีกด้วย ดรโชเติบโตมาในครอบครัวชาวพุทธ ซึ่งคุณพ่อเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดมาก ดรโชได้รับการสั่งสอนให้สวดมนต์ทุกวัน และได้รับการปลูกฝังว่ามนุษย์ต้องเกิดมาเพื่อทนทุกข์ และต้องปฏิบัติความดีเพื่อจะได้ไปถึงชีวิตนิรันดร์ ในเมืองที่ดรโชอาศัยอยู่ ไม่มีโบสถ์คริสต์เลยสักแห่ง ดรโชจึงไม่รู้เรื่องราวของคริสเตียนเลย ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม สงครามเกาหลีได้เกิดขึ้น และแบ่งแยกเกาหลีออกเป็นสองส่วน เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนยากลำบากมาก และเกิดการกันดารอาหารอย่างรุนแรง เนื่องจากการขาดสารอาหารและต้องทำงานอย่างหนัก ดรโชพบว่าตัวเองป่วยเป็นวัณโรคระยะสุดท้ายในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น หมอวินิจฉัยว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ สาม เดือน หรืออย่างมากก็ หก เดือนเนื่องจากไม่มีเงินที่จะรักษา และไม่มีวิธีทางที่จะได้ไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ดรโชจึงต้องแยกตัวออกจากครอบครัวมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพัง วันๆ ได้แต่นอนหงายมองขึ้นไปบนเพดาน นับจุดแต้มบนฝ้าทุกวัน เพราะไม่รู้จะทำอะไร ซ้ำร้ายยังอาเจียนออกมาเป็นเลือดอีกด้วย ไข้ก็ขึ้นสูง ดรโชได้แต่สวดมนต์อ้อนวอนพระที่นับถือมาตลอด สิบ ปี แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนในที่สุด ดรโชก็เรียกร้องหาพระเจ้าว่า พระเจ้า ผมต้องการมีชีวิตอยู่ ผมไม่อยากตาย หากมีพระเจ้าในจักรวาลนี้ ได้โปรดช่วยผมด้วย ในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ได้ร้องเรียกหาพระเจ้านั้น ก็มีเด็กผู้หญิงมัธยมปลายคนหนึ่งได้เข้ามาหาผมที่บ้าน ซึ่งบ้านผมอยู่ระหว่างทางกลับจากโรงเรียนไปยังบ้านของเธอ เธอเป็นพยานเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้ผมฟัง ในช่วงแรกนั้น ผมต่อต้านเธออย่างรุนแรง แต่เด็กคนนั้นยังคงมาหาที่บ้านวันแล้ววันเล่า และร้องไห้เพื่อผม จนในที่สุด ผมก็จำนนต่อความพยายามของเธอ และความรักที่เธอได้แสดงออกมา ผมจึงเริ่มต้นอ่านคัมภีร์ไบเบิลที่เธอทิ้งไว้ให้ แล้วผมก็ได้พบกับพระเยซู ผมอ่านคัมภีร์ไบเบิลตั้งแต่มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น แล้วก็พบว่าช่างแตกต่างกับคัมภีร์ของศาสนาเดิมซึ่งผมเชี่ยวชาญ ไบเบิลพูดถึงบุคคลหนึ่ง นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า พระเยซูยกโทษบาป ขับไล่ผีร้าย รักษาคนป่วยให้หาย เลี้ยงอาหารผู้คนที่หิวโหยหลายพันคน ชุบคนตายให้ฟื้น และทำการอัศจรรย์ต่างๆอีกมากมาย ศาสนาเดิมของผมเป็นศาสนาที่มีคำสอนลึกซึ้ง เต็มไปด้วยหลักปรัชญา ในขณะที่คัมภีร์ไบเบิลเป็นคำสอนที่เน้นความจริง ที่นำมาประยุกต์ใช้และปฏิบัติตามได้ และในตอนนั้น ผมกำลังจะตายด้วยวัณโรค ผมต้องการพระเจ้าที่ปฏิบัติจริง ไม่ได้ต้องการพระเจ้าที่สอนปรัชญา ด้วยเหตุนี้ผมจึงคุกเข่าลง และด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร ผมจึงพูดว่า คุณเยซูครับ ถ้าคุณเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ทำไมคุณไม่พิสูจน์กับผมล่ะครับ ผมเป็นคนหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ยังหนุ่มเกินไปที่จะตาย คุณจะได้รับประโยชน์มากมายจากผมนะครับ ถ้าคุณรักษาผม ผมเริ่มต่อรองกับพระเจ้าว่า ถ้าพระองค์รักษาผม ผมจะยอมเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และจะไปทุกที่ที่พระองค์อยากให้ไป เพื่อเทศนาเรื่องราวของพระองค์ และในทันใดนั้น ผมก็ได้สัมผัสถึงสันติสุข โอ้ ช่างเป็นสันติสุขและความยินดีที่เกินบรรยาย สิ่งนั้นได้ท่วมท้นขึ้นมาในหัวใจของผม แล้วผมก็ลุกขึ้นยืนและร้องตะโกน ตอนนั้นผมไม่รู้จักคำว่าฮาเลลูยา ไม่รู้จักเพลงคริสเตียนสักเพลง ผมจึงตะโกนว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็กระโดดไปรอบๆ ในวันนั้นพระเจ้าได้เข้ามาในชีวิตผม และทำการอัศจรรย์ และได้นำผมให้รู้จักกับพระบิดาในสวรรค์ และพระเยซูของพวกเรา หลังจากนั้นผมก็ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยคริสเตียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่ผมอายุได้ ยี่สิบสอง ปี และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็อยู่ในงานรับใช้มาตลอด พระเยซูเป็นแหล่งแห่งกำลัง ความชื่นชมยินดี สันติสุข ชัยชนะ และทุกๆสิ่ง และแล้วเชื้อวัณโรคนั้นก็ไม่หลงเหลืออยู่ในชีวิตผมอีกเลย พระเจ้ารักษาผม และพระองค์ทรงทำจนเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์
Unity. Be conscious of the Holy Spirit every part of your life. And He is going to lead you, guide you, strengthen you, impart His knowledge, wisdom, discerning, and power, so that you may rise up in the power of Jesus Christ, so that you may conquer Your circumstances. And the Holy Spirit is going to lift you up and let you enjoy the forgiveness of Jesus Christ, reconciliation of Jesus Christ, divine healing power of Jesus Christ, prosperity and success of Jesus Christ, and the Holy Spirit finally will get you ready to go to heaven in resurrection power when Christ returns. So, church is born on the lap of the Holy Spirit. Church is grown in the bosom of the Holy Spirit. And church is going to go heaven by being led by the Holy Spirit. So, without the Holy Spirit, we are nothing, nobody, and church can do nothing.